รายกรณี Case Study Project Based Learning เรื่อง โครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ศึกษาโดย นายจิระศักดิ์ชำนาญเวช ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 กลุ่มที่ DP04 เลขที่ 18 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 บ้านป่าพร้าว ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 782 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายชุมพลทองตระกูล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 42 คน สภาพปัญหาด้วยปัญหาเยาวชนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม อาจส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของนักเรียน รวมถึงอนาคตของชาติ ซึ่งปัญหาที่พบเห็นได้บ่อยครั้งได้แก่ ปัญหาการใช้สารเสพติด การใช้ความรุนแรง การตั้งครรภ์ในวัยเรียน ปัญหาอาชญากรรม การติดโซเชียลมีเดีย วิธีการแก้ไขปัญหาของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้ยึดหลักการของโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ โดยนำหลักการของลูกเสือมาประยุกต์ใช้ในโรงเรียน เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เป็นพลเมืองดีมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม พร้อมที่จะพัฒนาประเทศชาติ ดังนี้ 1. เน้นการปฏิบัติจริง จิตอาสาการช่วยเหลือสังคม การบำเพ็ญประโยชน์ 2. พัฒนาทั้ง 3 ด้าน ทั้งทางกาย สติปัญญา และจิตใจ 3. การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม 4. สร้างความเป็นผู้นำ 5. พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ผลจากการดำเนินโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ส่งผลให้ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ได้รับรางวัลสำคัญคือ 1. ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2565 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 2. ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับประเทศ ประจำปี 2565 3. นายอภินัทนาเลาได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2565 จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ขอจบการนำเสนอรายงานการศึกษารายกรณี Case Study แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ